จ่ายจริงโอนจริงรับเงินก่อนค่ะ 10 11 12 13 กันยายนนี้ พี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบาง รวมไปถึงคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินโอนตรงก่อนที่จะรับเงินหมื่นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ฟังด่วนเลยค่ะ สำหรับกลุ่มแรกนะคะ ก็คือกลุ่มเปราะบางค่ะ วันที่ 10 กันยายนนี้จะมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบาง เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ 600 ถึง 1,000 บาท ตามเกณฑ์อายุ เบี้ยผู้พิการค่ะ ตามเกณฑ์อายุด้วยเช่นกันค่ะ 1,000 ถึง 800 บาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 600 บาทค่ะ คุณผู้ชม ในวันที่ 10 กันยายน 2567 นี้ ส่วนวันที่ 11 12 13 กันยายน เช็ควันเดือนปีเกิดสำหรับเงินสงเคราะห์ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป จะได้รับสิทธิ์ในการแจกเงินค่ะ เป็นเงินสดอยู่ที่ 300 บาท โอนตรงเข้าบัญชีให้ และติดตามความคืบหน้าได้จริงได้ไว นายกรัฐมนตรีค่ะ แจ้งชัด มีคำสั่งแล้วก็เตรียมแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแจกเงินหมื่นให้กับพี่น้องประชาชน ภายในวันที่ 14 15